อีกรอบแล้วกันจ้า
สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน เอ บี จี มาแล้วจ้า สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ สำหรับมือนี้นะคะก็สิมีข่าวสารจากอีหลาน้อยนะคะ มาบอกให้ฟัง ว่าเมื่อคืนนี้อีหลาน้อยแสดงอีหยังแน่จังใดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็คือก่อนอื่นท่านใดที่เข้ามานะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้แอดเพนด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ ขอความกรุณากดเนี่ยเด้อค่ะเด้อกดปั๊บหลุดเนาะพี่น้องเนาะกดเทื่อเดียวเด้อค่ะเด้อ <laughs> นะคะ กดติดตามกดไลค์นะคะ บัดนี้ก็มาเบิ่งว่าข่าวสารเป็นยังไงเมื่อคืนนี้บอสโจบอกว่า ขนาดฝนตกรินตลอดตั้งแต่สองทุ่มพี่น้องรินรินแสะๆภาษาบ้านเฮาเนาะ คนก็ยังหลายคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสะออนพี่น้องตากฝนสู่ฝนไปกับหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะณ บิ๊กซีนะคะ เพชรเกษมเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะกทม บอสโจก็บอกว่าจะบ่ลืมพระคุณเลยสุดยอดอีหลีค่ะอาญะคือเก่านะคะ ซึ่งก่อนหน้าที่จะเริ่มต้นงานเนาะก็จะมีการไลฟ์สดได้พี่น้อง บอสโจก็ไลฟ์สดร่วมกับคู่เบียร์นะคะก็คืออ่า สินค้าแบรนด์ เอ็น บี นะคะกาแฟ เอ็น บี คือเก่านั่นแหละเนาะเพิ่นจ้างย่าวไว้อีกสี่เทื่อเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะก็มีการมาไลฟ์สดอยู่หน้าเวทีข้างฮ้านหมอลำเลยอยู่ข้างฮ้านเด้อพี่น้องเด้อหลังเวทีเนาะหอบฝันมาหลังฮ้าน <laughs> นะคะพี่น้องอยู่หลังฮ้าน เอาว่าจัดกันอยู่หันเลยแบบชนิดว่า ดูเดือดนะพี่น้องเนาะ คำว่าดูเดือดนี่ก็คือเอฟกันสนั่นเลยนะพี่น้องเนาะ นั่นหมายความว่าตะกร้าแตกอีกคือเก่านะคะบอสโจก็บอกว่าส่งงานไลฟ์สดวันนี้สุดปังนะคะตะกร้าฮอตเก้าเก้าเก้าบวกบวกบวกนั่นหมายความว่าหลายมหาศาลหนึ่งหมื่นหนึ่งพันคนดูหนึ่งหมื่นคนดูนะคะพร้อมกันนี้ก็ได้รับหัวใจสี่ล้าน สี่ล้านเจ็ดแสนหัวใจคุณดิพี่น้องบ่ธรรมดาเลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ออเดอร์แตกทุกครั้งที่ไลฟ์เลยนี่คือบอสโจโคดนะคะขอบคุณทุกท่านที่ support นะคะ support น้องอุ๋งอิ๋ง support สาวน้อยเพชรบ้านแพงนุ่มโจนะคะอันนี้ก็คือเรื่องเล่าของการไลฟ์สดก่อนเปิดงานนะคะหลังจากนั้นก็มีการไปขึ้น check sound นะคะพอน้องอุ๋งอิ๋งไว้ว่าถ้ามือนี่อ่าเฮ็ดให้ตะกร้าแตกอีกก็คือครูเบียร์ก็ต้องขึ้นไปเต้นนำก็แม่นอีหลีนะคะขึ้นไปม่วนกันกุ๊บเลยช่วง check sound นะคะค่ะแอดเพนก็สิตามภาพมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นอีหลาก็ไปตามขั้นตามตอนแต่งตัวสวยมือนี่เพิ่นมักสุดนี่เพิ่นมักแห้งพี่น้องเพิ่นมักสุดนี่แห้งเพิ่นเลือกเองพร้อมเด้อพี่น้องเด้อบอกเลยว่าถ้าใส่สุดนี่เราใส่เต็ม max เลยพี่น้องเด้อเต็มคาราเบลเนาะพี่น้องเนาะก็เริ่มต้นเหมือนเดิมค่ะแต่งตัวเสร็จเพิ่นก็มาถ่ายรูปนะคะโพสท่าเพื่อเก็บภาพสวยๆนะคะจากนั้นก็ไปไหว้พระขอพรพอนะคะพร้อมกันนี่ก็ต่อด้วยไหว้แม่ธรณีพร้อมจะขึ้นเวทีนั่นเองส่วนอยู่บนเวทีบอกเลยเด้อพี่น้องเด้อสุดแสนจะอลังการอีหลาให้ความฮือฮากับพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องหน้าเวทีแบบสุดสุดขึ้นสุดท้ายนำส่งอีหลาน้อยกลับอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิมี on tour อีกด้วยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิแจ้งอีกเทื่อนึงก็รู้สึกว่าจะประมาณ สามสี่ มื้อนี่ล่ะนะคะเพิ่นก็เว้าไว้อยู่นะเดี๋ยวเอเพนสิตามข่าวมาเว้าให้ฟังเนาะมื้อนี้ก็ได้เว้าให้กันฟังในส่วนอีหลาแสดงบอกเลยว่าก็เริ่มต้นจากหอบฝันมาหลังฮ้านนะคะนางฟ้าหน้าฮ้านตามด้วยแนะนำเจ้าของอย่างเป็นทางการสุดมั่นเลยพี่น้องสุดๆนะเดี๋ยวแอดเพนสิตามภาพสวยๆมาให้นะคะบาดนี้บอกเลยว่าช่วงเตยล่าบาดนี้เตยล่าแล้ว เอฟ ซี กับบ่เมื่อพี่น้องถ่ายรูปนู่นนี่นั่นยันอยู่หันละบ่ได้เมื่อแถมแหน่แถมแหน่อยู่ <laughs> บอกเลยว่าสุดยอดอีหลาหน่อยอีหลีเนาะพี่น้องเนาะจนว่าอีหลาลงเวทีก็มาขอถ่ายรูปกันอีกตึมเลยพี่น้องบอกเลยว่าอีหลานี่บ่มีแผ่ว มีตั้งแต่ทวีคูณพี่น้อง สมแล้วกับที่ได้รับรางวัลมาสองตำแหน่งสองรางวัลเนาะพี่น้องเนาะอ่ะท้ายรายการก็อย่าลืมนะคะ ท่านใดที่เข้ามานะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดไลค์เบิ่งย้อนหลังให้แอดเพ่นนำเด้อพี่น้องเด้อหากว่าม่วนหากว่าชอบก็กดแชร์ให้แอดเพ่นพร้อมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆปังๆสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แชร์แชร์ แชร์นั่นเลย แถมบ่ได้ว่าดอก
คนเพื่อนได้ถ่ายได้
ชื่อ
กินคือผู้น้อยเลย